โรงเรียนของเรา วัดศรีโลหะราษฎร์ เรื่องสาระความก้าวหน้า ศีลธรรมความรู้เชิดชูปัญญา การศึกษาวิชาภาคเพียร เรารักเรียนมีมานะ ไม่ลดละย่นย่อวัดศรีโลหะนี้หนอ รักเกียรติโรงเรียน เกียรติศักดิ์เรารักษามานะภาคเพียร เพื่อเกียรติโรงเรียน เพื่อเกียรติของเรา
การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มข้น ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 นางสาวศุภาวรรณ เมฆคลี ตำแหน่งครูผู้ช่วย สาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษ โรงเรียนวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี การศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสยามกรุงเทพมหานคร และประกาศนียบัตรวิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ข้าพเจ้านางสาวศุภวรรณ เมฆคลี บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 ดำเนินการสอนในวิชาเอกของตนเองคือวิชาภาษาอังกฤษ และรับหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียนวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง กราบเรียนท่านคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน นางเตือนใจรักษาพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง นายสงกรานต์พลอยเจริญ ครูผู้ทรงคุณวุฒิ และนางสาวกนกวรรณ ด่านเจริญ คุณครูพี่เลี้ยง ในครั้งนี้ ข้าพเจ้า นางสาวศุภวรรณ เมฆคลี ขอนำเรียนสรุปการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ภายใต้วิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด-19 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ การจัดการเรียนการสอนและการเตรียมการสอนก็แตกต่างไปจากใน 3 ครั้งที่ผ่านมา ในครั้งนี้ข้าพเจ้าจะมาสรุปการทำงานภายใต้สถานการณ์โควิด และการประเมินอย่างเข้มข้นในรอบที่ 4 มาให้ทุกท่านได้ฟังกันในครั้งนี้ค่ะ ด้านวินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ในทุกๆสถานการณ์ วางตัวเหมาะสมต่อความเป็นครูเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน เต็มใจให้บริการสำหรับผู้ปกครอง ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองด้วยมารยาทคำพูดที่สุภาพเรียบร้อย และจริงใจ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ด้วยความรัก ศรัทธา และซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร อุทิศเวลาในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ พัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศหรือมืออาชีพ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติดทุกชนิด ข้าพเจ้าพึงกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งในและนอกเวลาราชการ ในด้านของการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์โควิดนี้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน โดยยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้การเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์นี้ดำเนินไปอย่างราบรื่น ให้นักเรียนได้รับการศึกษา โดยการประสานงานผ่านทางผู้ปกครอง สอบถามปัญหา เข้าช่วยเหลือ มีการจัดทำวิดีโอส่งเสริมการสอน การจัดทำข้อสอบออนไลน์เพื่อวัดประเมินผลนักเรียนทุกระยะ ในด้านการพัฒนาตนเอง ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ข้าพเจ้าได้ติดตามเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้น เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านของหลักสูตร และการดำเนินการศึกษาภายใต้สถานการณ์โรคระบาดดังกล่าว ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ข้าพเจ้ามีความยินดีและเต็มใจที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อส่วนรวม เพื่อโรงเรียน และเพื่อนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเท อุทิศเวลาของข้าพเจ้าในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบการสอนต่างๆ การปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มใจ และข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่การสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นหลัก โดยการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างเยาวชนที่มีคุณลักษณะของเยาวชนในศตวรรษที่ 21 อย่างสง่างาม และสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 3 ท่าน ได้แก่ ท่านผู้อำนวยการเตือนใจรักษาพงศ์ คุณครูสงกรานต์พลอยเจริญ และนางสาวกนกวรรณด่านเจริญ ที่ทั้ง 3 ท่านคอยให้คำปรึกษา แนะนำ และชี้แจงการปฏิบัติตนของข้าพเจ้าตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างสูง ข้าพเจ้าจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากท่านทั้ง 3 ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และใช้ในการจัดการเรียนการสอน การดำเนินชีวิตข้าราชการของข้าพเจ้า ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองและสังคมต่อไป
รักเกียรติโรงเรียน เกียรติศักดิ์ เรารักษามานะภาคเพียร เพื่อเกียรติโรงเรียน เพื่อเกียรติของเรา